สวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับผม แฟนคลับแฟนช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผมเนาะ วันนี้มาตามแนวทางแม่พินคนฝันแม่นพี่น้องเนาะ สูนแฮงมาหาพี่น้องเนาะ สูนแฮงว่าหมากัดขาเนาะ ให้มา 015 เลขออก 50 ล่างพี่น้องเนาะ 50 15 แค่สองคู่พี่น้อง ออกตรงๆ เต็มๆ เลยพี่น้องนะ เอามื้อนี้มาตามต่อได้พี่น้องเด้อ รอติดตามไปพร้อมๆ กันครับ ครับผม
อ้าว มื้อนี้ตามแม่พินคือเก่าครับ 150 เป็นเหตุนะครับ เกือบสองตัวบนตัวล่างเนาะ
เออ
ถ้าไม่เป็นสองตัวนี่ 250 นี่ โอ้ สองตัวบนล่างนี่คักขนาด
เออ
เออ
ฟังสิเราก็
เออ ว่าจังได๋
ตั้งแล้วไป
เออ เอาวันที่ 16 สิงหานี่บ่แม่ บาดนี้ พี่น้องเอ้ย ฟังว่าซั่นเพิ่น
ฝันว่าได้ปลาสามตัว
ว้าย
ปลาดุกใส่กะคุสามตัว พากันใส่กันตีเอาได้อบัดนี้
โอ้
ตีเด้อ
ตีอยู่ โอ้
สามตัวแม่
เอาไปเฮ็ดหยังจังสิได้ปลาดุก
ได้ปลาดุกสามตัวแม่
ไปหาปลาซั่นบ่
หาปลามาได้สามตัว
โอ้ ในฝันนั่นแม่พินไปหาปลา
แม่น ได้ปลาดุก เขามาให้สามตัว
เฮ้ย บ่ได้หาเอง เขามาให้
เขามาให้สามตัว
ขอโทษ คือได้ใช้แหวนงามแท้
ของปลอมตัวนี้
เออ โอ้ย ก็ย้อน 50 นั่นแหละ
ก็ย้อน 50 นี่บ่
เออ เพิ่นบอกไปซื้อนี่ของแท้แล้วพี่น้อง
เออ
50 เป็นเหตุเลยว่าหั่น
50 เป็นเหตุนั่นแล้ว
ได้แหวนเป็นวงเลย
เออ
เตรียมภาพ
เห็นบ่ครับ อยู่ซี่ครับผม
ของปลอมได้ล่ะ
เออ
ผู้ใดเห็น
เออ
เบิ่งแล้วอย่าสิเบิ่งซื่อๆ ของแม่พินเนี่ย
เออ
หางเดียวแท้ๆ
ปลาดุกแม่
เนี่ย
มันก็เป็นแปดอยู่ดีเนาะ
ไปหาปลาบ่ คือคนนะเอาปลามาให้
เขามาให้สามตัว
เอาปลามาให้สามตัว ถือมาบ่ คือใส่หยังมา
ใส่กะคุ
ใส่กะคุหิ้วกันตอนมาเลยบ่
กะคุสิตี สิตีเอาเองก็ได้ หันว่าตีให้
เป็นผู้หญิงผู้ชายเอามาให้
ผู้ชาย
ผู้ชายติ
โอ้
สิตี
คือว่า
เอาฝันสั้นๆ เท่านั้นติ บ่ฝันยาวเลยบ่
ไม่ไหว ฝันสั้นๆ เนาะ ฝันว่าเขาเอาปลามาให้ ฝันได้แต่ปลาในงวดนี้นะ
เออ
ฝันจักเทื่อนี่แม่พิน
ฝันสองเทื่อ มื้อคืนวานก็ฝันว่าเขามายิง
เออ มื้อคืนวานฝันจังได๋
เนี่ย เลยว่ามันสิมีแปด
เขามายิง
เขามายิง
ถืกบ่
ถืก ถืกอยู่ ยังบ่ตาย หันตายยังว่าเฮาสิใส่ศูนย์อยู่แม่นบ่
เออ
บ่ตาย
บ่ตาย ผู้ชาย ว่าลักเอาปลาเข้ามาตัวหนึ่ง
โอ้ เออ ก็เขาสินำมา
เขานำมาเอานะ ก็เลยปลาให้เป็นขา ปลาตะเพียนใหญ่แหม
โอ้ ที่แรกฝันได้ปลาตะเพียนใหญ่
แม่น
โอ้
ตะเพียนใหญ่ก็
ไปเอาของเขามา
เอาของเขามา เขาเลยยิง
เขาเลย
เอาปืนยิง
นำยิง
เขาเลยนำยิง ปืนมันก็เป็นแปดดีเนาะ
เออ
คือมันสิเป็น 184
เอาสั้นๆ ทั้งสั้นอีกบ่
<laughs>
ฝันบ่ยาวอีกทีเลยแต่ละครั้งนี่ฝันสั้นๆมันก็นี่
มันฝันบ่ยาวแม่เนาะ
เออ เออ
มันว่าก็ยิงเนาะ
เออ
ถือฟัง เราก็ทันจบ ก็ถือไม้มา ไม้มันก็หนึ่งก็ตีไม้เป็น คือมันสิเป็น 81
ถือไม้มาสู้กับปืนติ
แม่น สู้เขาอยู่เด้
เออที่
แม่น
โอ้
เจ้า
เออ
ไม่ไหวว่ามันสิเป็นแปด
เครียดให้เขาศูนย์ให้เขาสมบอกก็ตีเขา
มันสิมีศูนย์บ่ฮะ
จักแล้ว ต้องเอาตัวความฝันแม่พินแหล้ว ผู้เป็นผู้ฝันผู้ละ
ฝันเห็นแต่ปลาแม่งวดนี้แม่
เออ คือว่าแปดนี่มีแท้แม่นบ่
คิดว่าสิมีแปดในงวดนี้
ปืนกับแปดอยู่แล้ว ปลากับแปด
แม่น
ใส่คุมาสามตัว
ใส่คุที่แรกใส่กับคุมาสามตัว ยังมีแต่ปลาดุก มันยังออกไปแล้วเด้ เลขลาวหั่น
เอา มันบ่เกี่ยวนี่ล่ะเนาะ เฮาเอารัฐบาล
ออกเลขไงบ่ล่ะ
เออ ออก
เออ
มันค่าหยังครับ มันสิออก
เออ
ตอนนั้นยังออกเนาะ
เออ ตอนนั้นก็ยังออกไหม ออกแล้วออกอีกก็ได้ตัว
สิ แต่ผู้เจ้าสิตีว่าจั่งใดกันเนาะ ซอยกันตีแล้ว
โอ้ย ตีบ่เป็นแล้ว แม่พินฝันเองก็ตีเองแล้วเนาะ
ผู้เคยฝัน ผู้เคยตีแม่นเนาะ
ตีแม่น แต่ว่าหันฝันว่าหมากัดเจ้าของเฮ็ดให้เขาไปตี 150
เออ
เขาก็หมามันเป็นหาเคยฝัน
เออ ใช่แล้ว
คันผู้ตีหมาเป็นสี่เนาะ
เออ สี่ขา
หมามันเป็นหาเด้
เออ
ค่ากับว่ามันเป็น 150 ต่อ
เออ ได้ตีเขียวมันเป็นหนึ่ง
<laughs> มันเคยฝันเนาะ
ใช่แล้ว
เออ นั่นแหละ ต้องแม่พินเป็นผู้ตีเอง
ทำนองไผทำนองมัน
เออ
งวดนี้ อันฝันว่าเขายิงขึ้นมามันสิเป็นแปด
อ่า
นี่มันสิเป็น 8 841 โอ้ นี่ไง
คือว่าอยู่นี่ติแม่
คิดว่าอยู่จังซี่ มันสิเป็น 841
โอ้
มันถือไม้ ไม้ก็ไม่เป็นไม้ไผ่เด้
เออ
ปืนมันก็เป็นแปดอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เอางวดที่แล้วนี่บ่ทันให้เอฟซีเบิ่งนี่แหละ ให้เอฟซีเบิ่งแนว นี่งวดที่ผ่านมาเด้อครับเด้อครับ เอฟซีครับผม
หน่อยๆ เอาเจาะเอาสิ
หน่อยๆ หางเดียวครับ
เออ
051 150 ครับ นี่แหละงวดที่ผ่านมา เป็นเหตุก็เลยมาติดตาม 50 เป็นเหตุนะครับเนาะ
นี่นะเบิ่งเบิ่งคักๆ เลย
เออ เอา อันนี้คืองวดที่ผ่านมาครับ บาดนี้สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ
ฝันเห็นปลาเนาะ
เออ งวดนี้ฝันเห็นปลาอย่างเดียว
ฝันเห็นปลา ปืนก็เป็นแปดอยู่แล้ว
เออ มันก็อาจจะมีสองตัวบนสองตัวล่างคือว่านั่นแหล้ว บ่สิเข้าทั้งบนทั้งล่างซะบ่ล่ะงวดนี้
เอาก็ 41 841 ไป ยิงมันน้ำสี่ดิ
โอ้
เอา 841 ไง
บ่ตายเป็นบ่
บ่ตาย
เออ
คิดว่าบ่มีศูนย์ดอก
เอ้า ปลาใส่กระคุอันนี้
คุติ
เออ ปลาสามตัวใส่กระคุอันนี้
คุมันก็เป็นหกนี่ต่อ เอ้า เนาตี
คุมันเป็นหกใช่บ่
แต่เราเคยตีเป็นแต่หกเด้
มันสิว่า 03 ติ
830
เออ 803 830 เนี่ย
มักอยู่ที่ศูนย์
เอาจักแล้ว
แต่มันมักจังซี่ได้เลขตัวเก่าฟัง
เออ เอาบัดนี้
ฝันว่าอัน เขาโปรยเงินแหม เขาโปรยเงินมันเป็นแบงค์ 50 เก่าแหม เออ นี่ว่าเลขสิตัวเก่าดิ
โอ้
เป็นตัวเก่ามันก็สิบ่เป็น
เอาบ่บัดนี้
สิบ่ เงินน่ะ
เออ เอาบ่เงินน่ะ
บ่ได้เอาดอก ผู้ใส่ญาติกันให้อยู่ในน้ำแหม ว่าสิตีอันจังซี่แหม อันแม่นตีเอาได้ว่าสิตีอัน 150 แหม
150
105 ไปจังซี่แหม โอ้ เลขตัวเก่าบ่ยังคิดอำลำอำลำอยู่นี่
เห็นว่าสิมีหันคือ 105
แม่น ยันมันเป็นเลข
คันมันเป็นตัวเก่ากันไว้ว่าทำไม
กันไว้แหม ยันเป็นเลขตัวเก่าแหม
เออ
เฮาก็ซื้อ 51 15 ไปจังซี่ก็ได้
เออ
เนาะ
อันปลาใส่กระคุอันนี้บัดจังได๋ ตีจังได๋
ปลามันก็เป็นแปด เฮาก็เอาแปดนำนี่ก็ได้
แปดอีหยังบัดนี้
18 1 เงินก็เฮือน ก็บอกเจ้างั้น 1884 ติ 841
841
841
841
มันฝันว่าได้แต่ปลาแม่ง
เออ
ยันเป็นตัวเก่าอยู่เด็ก
เออ เฮากัน
มันแบ่ง 50 บาทเก่าๆ แม่
เออ
โอ้
ผู้ชายคนนั้นมันบัดเอาญาติกันอยู่ในน้ำแม่
เออ โอ้ ญาติเงินกันอยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำ ห้องน้ำบ่เลิกดอก เดี๋ยวเด็กตอนเห็นแต่น้ำมันสิบ่มีหนึ่ง
เออ บาดนี้สองตัวที่ตีเป็นตัวไหน
สองตัวเฮาก็ซื้อ 51 นั่นน่ะ
โอ้ เอาอยู่ในนี้
เอาไว้หั่นล่ะ
51 5
15 ก็
05 51 41 นี่บ่
แม่น โอ้ เอาหลายหางหลายเลย
51 41 นี่สิบ่
นั่นล่ะ ที่สิไปซื้ออยู่นี่
เออ ซ้ำนี่บ่
ซ้ำนั่นตัวมัน 51 กับ 50 มีบ่ 05 05 เอา
05 ติ เอา
นี่ล่ะมักเลขตัวเก่านี่ล่ะ
เออ มักซ้ำนี่บ่ สองตัว ตัดซ้ำนี่บ่ นะ ตัดตัวอีก
มันฝันเห็นหกตัวมันจำบ่ได้นี่
ฮะ
ฝันเห็นหกตัวพุ้นน่ะ
เห็นหกตัวมันจำบ่ได้
จำสามตัวท้ายเลยบ่
มันเป็น 949 มันหยังนี่ล่ะนี่ มันนึกบ่ออกอยู่นี่
จำบ่ได้
มันจำบ่ได้ ที่แรกจำได้หมดเด้
เนี่ย
มันลืมหมดยังว่าเนี่ย ลืมหมดยังว่า
อ๋อ จำบ่ได้
เอ้า
ก็ที่ใดเนี่ยมันจำบ่ได้เนาะ
มันจำบ่ได้แหม เขาเขียนใส่บักแตงมาให้แหม
โอ้
เออ
เขียนใส่บักแตงอันกิ่งบ้านเฮาแหม ที่แรกเห็นหกตัวหมดเลยเด้
อ๋อ ที่จำบ่ได้วะ
จำก็บ่ได้ ที่แรกหนูอยากขึ้นจำได้อยู่ บัดนี้ลืม
บ่เขียนไว้เนาะแม่เนาะ
ลืม ลืมหมด
โอ้ย
มันเป็น 49 นะ ไว้เบิ่งสองตัวนี่
นี่
ลง 49 ไว้นี่
49
48 49 นี่สิ
48 49 นี่บ่
แม่น
เอา มันมีบนมีล่าง
เนาะ เฮาก็
เออ กันไว้
มันฝันเห็นหกตัวนั่นเนาะ ยังลืม เออ มันลืม มันลืม
อันนี้ตัวเก่านี่กันไว้เนาะ
กันไว้ซื่อๆ
แต่ว่าตัวเน้นคือ 841 นี่บ่
841 สิไปซื้อลอตเตอรี่อยู่ หาซื้อลอตเตอรี่ มักอยู่ได้เลขตัว มันฝันเห็นแต่น้ำเนี่ย
เออ มันเห็นแต่น้ำมาติ
แม่น ยามเข้ามันยังเข้าแล้วที่สามตัวแล้วดิเนาะ
เออ
เออ
โอ้ แม่นอีหลีแล้ว ของแม่พินคันเข้านี่ปุ๊บนี่ สามตัวพุ่นแล้ว
ถามเป็นหยังปีไม่ไหวมาเอา ฝันว่าเด็กน้อยหูเน่าก็ยังเข้าเนาะ
เออ
โอ้
ฝันจังได๋ ฝันหน่อยหูเน่าตีไปเข้านี่แม่ เออ นี่สามตัว
สามตัวเพิ่นมาเอานำ
เออ โอ้ เอาวันนี้ก็สามตัวคือกัน
เออ
วันนี้ก็สามตัว
เออ เน้นสามตัว สองตัวเด้ เน้นตัวใดแม่พิน
สองตัวบ่ 41 อะนะ
41 บ่
เน้น 41 อะนะ
เพราะว่าสงสัยตัวนี้คักบ่
แม่น มันสงสัยตัวนี้เนี่ย
ปลาอยู่ใน ปลาใส่อันนั่นมานี่
ใส่กะคุ
ใส่คุมานี่
ฝันอะไรได้แต่ปลา คิดว่าสิถืกเลขอยู่เด้อ เออ
โอ้
ก็คุเป็นอิหยังเกาะ
คุแล้วเนาะ ตีเอามันก็เป็นหกนั่นล่ะ
เอ้า
แล้วแต่เฮาสิตี
นี่ อ๋อ แต่แม่พินตีเป็นหนึ่งใช่บ่
เป็นหนึ่งก็ได้ น้ำมันอยู่ในน้ำ
อ๋อ บ่เป็นปลาคุนี่ไหม
กะคุ ห้างเทียก็ตีเป็นหกเด้ไม่ไหว
โอ้ ห้างเทีย
ห้างเทีย
อ๋อ มันจะมีห้างเทียแล้วนี่ เออ
มันบอกว่าให้ตีซอยกัน
โอ้ ก็ตีบ่เป็น อันนี้คือแม่พินเพิ่นตีเอาคล้ายๆกับงวดที่ผ่านมาแล้วครับ หมากัดขาตีเป็นได้ใน 051
150
เออ 150 นะครับ มาปัดออกของเราอีหลี 50 เกือบสองตัวบนสองตัวล่าง ผิดแต้มหนึ่งเลขบนก็ได้ 51 15 ไปออก 52 ซะ 50 ก็เข้าเต็มๆเลยครับ เอฟซีครับผม
แม่นั่นให้ถืกสามตัวตรงๆ
เด้
อันนี้พ่อใหญ่นอนอยู่
เด้
มันถืก 20 บาท
โอ้โธ่
เขาไปหาซื้ออยู่เด้ มันยังบ่ได้ เขาว่าเขาเต็ม
โอ้